สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชาบูชาแนลครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมวู้ฮู้ครับก็ อี พี นี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำแบบ เหมือนแบบว่าเป็นโรงเรือน ที่ว่าใช้แปรรูป เอ่อน้องวัว น้องแกะแล้วก็หมูนะครับสามอย่างเลยนะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำเนี่ย ก็จะเป็นระบบอัตโนมือ <laughs> อัตโนมือนะครับทุกคน อ่าโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาทุกคนไปทำกันเลยนะครับผมวู้ฮู้มาบริเวณที่จะสร้างนะครับผมก็ทำมาแล้วนะตีเตรียมไว้บริเวณนี้นะครับผมอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นน้องวัว น้องแกะ น้องหมูของเรานะ ผมก็ได้ขยายเพิ่มแล้วนะ ก็ยังโตกันไม่หมดเลยนะครับทุกคน อ่า อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ หลักๆก็จะมีเนี่ยนะครับ Observer นะครับ แล้วก็ Dispenser นะฮะ มี Hopper มีกล่องเนาะ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ทั่วไป ที่สำคัญก็คือถังลาวาทั้งหมดสามถังนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของก่อนนะ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ถ้าที่ผมดูแล้วนะครับ ทางด้านนี้น่าจะได้ทุบรั้วออกนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาขยายเพิ่มนะฮะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ต่อแบบนี้นะฮะ นี่ เฮ้ย ไม่ใช่ แบบนี้สิ เออ ผิดผิดผิด <laughs> ทำไปงงไปนะครับทุกคน <laughs> ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม อ่า ทางด้านนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วเราก็วางบล็อกอย่างนี้นะครับ อ่า วางอย่างนี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ อะไรจากนั้นเราก็วาง hopper นะครับ สองอันนะครับ ต่อหนึ่งกล่องใหญ่นะครับผม ก็วางเลย อย่างนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นครับเราก็ต่อบล็อกล้อมแบบนี้นะครับผม อ่าต่อบล็อกล้อมอย่างนี้เลยนะครับ อ่า เหมือนกันครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ พื้นที่มันคงไม่พอทุกคน โอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไร อ่า หลังจากนั้นนะครับให้เรานำเอ่อปุ่มปุ่มไม้โอ๊กนะครับ เนี่ย ปุ่มไม้โอ๊กนะ ใส่ไว้ที่ตะกลาง hopper นะครับ อ่า แบบนี้นะ ส่วน ฝั่งทางนี้ผมจะใส่เป็น slab นะครับผม อ่า หลายคนถามว่าแล้วทำไมไม่ทำให้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมจะทำเป็นเลี้ยงวัว อันนี้ผมจะทำเป็นแกะ ส่วนอันนี้ผมจะทำเป็นน้องหมูนะครับ น้องหมูก็คือมีปัญหาตรงที่ว่าความสูงน้องหมูเนี่ย เขาสูง สูงประมาณ น่าจะบล็อกเดียวนะครับผม อ่า บล็อกเดียว ดังนั้นเราต้องใช้เป็น slab นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรา เอ่อ ต่อขึ้นมาอย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง ต่อขึ้นมา สองนะครับ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคน อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ เราจะใส่ ต่อขึ้นมาสองบล็อกนะครับ จากเดิมเนาะ แต่ฝั่งทางด้านนี้ให้เว้นไว้แค่บล็อกเดียวนะครับ ทางนี้ใส่สอง ใส่สอง แล้วก็ทางนี้ใส่แค่หนึ่งบล็อกนะครับ หลังจากนั้นให้เราวาง dispenser แบบนี้นะครับ แล้วก็ observer ให้วางเฉียงอย่างนี้เลยนะ อ่า ให้หน้าออกอย่างนี้นะครับผม อ่า หลังจากนั้นให้เราวางปุ่ม แบบนี้นะครับ ติดเข้าไปเนาะ กับทางด้าน observer นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ปิดกระจกแบบนี้นะ ประมาณนี้นะครับทุกคน อ่า ประมาณนี้เลยนะ ทำเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวส่วนของน้องหมูเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาทำอีกทีนะครับผม อ่า ทำของน้องวัวกับของน้องแกะก่อนนะ ทำแบบนี้นะ Dispenser ใส่ Observer ให้มันอยู่อย่างนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ ติดเป็นกระจกเลยนะ อ่ะ ประมาณนี้ เราทำแค่ น้องวัวน้องแกะก่อนนะครับผม ตืบ ตืบ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของน้องวัวผมลืมครับ ตรงนี้ต้องขุดออกครับ ขุดออกครับผม ผมลืมนะฮะ ให้วางเป็นสแลบแทนแบบนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ ไม่ใช่สแลบนะครับผม ใช้บล็อกธรรมดานะ อุดขึ้นไป นะครับผม หลังจากตรงนั้นตรงนี้ ให้เราทุบเหมือนเดิมครับ ทุบออก ผมผิดนะ งงไหม อ่า หลังจากนั้นให้เราใส่ dispenser สองตัวนะครับ แล้วก็ observer observer หนึ่งตัวแบบนี้ เนี่ย อันนี้ของน้องหมูนะครับ ของน้องหมูนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าของน้องหมูนะครับ อ่า อันนี้ส่วนของน้องวัวน้องแกะจะเหมือนกันนะ อ่า จะต่อกันแบบนี้นะครับ น้องวัวกับน้องแกะจะหาไอ้ dispenser กับ ตัวนี้ก็จะห่างกันหนึ่งบล็อกนะครับ ส่วนของน้องหมูนี่ผมจะต้องใช้เป็น slab เนี่ย ทำให้ระยะห่างประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค มืดแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตนอนก่อนนะครับทุกคน ให้เราวางเพิ่มขึ้นมา หนึ่งบล็อกนะครับ แบบนี้นะ อันนี้ก็ กดชิปนะครับ เอ้ย กดนั่งนะครับ ไม่ใช่กดชิป <laughs> หลงหลงหลง ใส่ปุ่มซะโอเค หลังจากนั้นก็วางครับ อ่า ส่วนของน้องหมูตรงนี้ไม่ต้องปิดนะครับผมไม่ต้องปิดนะ <laughs> ยังไม่ต้องปิดนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาบล็อกอันนี้เพิ่มนะครับเนี่ยบล็อกตัวนี้เพิ่มนะครับสโตนอะไรเนี่ย สักครู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมมาครับ ครับตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ทำไปคงจะไม่งงนะครับทุกคนอันนี้ผมที่ผมลงมาเนี่ยผมก็ต้องมาเช็คของตัวเองนะครับ ไม่ใช่หรอกผมจะงงเองอ่ะ <laughs> เอาโอเคให้เราไปด้านหลังอย่างนี้นะครับให้เราต่อ ทำผิดเหรอ น่าจะทำผิดนะทุกคนเดี๋ยว <laughs> เอออันนี้ถูกแล้วอันนี้ผิดเดี๋ยว ไม่ต้องเออโอเค ตรงนี้ด้วย อ่า แค่นี้พอนะครับผม หลังจากนั้นให้เราต่อบล็อกอย่างนี้นะครับ อ่า ต่อแบบนี้เลยนะ ต่อออกมาสามบล็อกนะครับ โอ้โหดูดิครับชนเลยพื้นที่มันแคบด้วยทีนี้ งานเข้าผมแล้ว อ่าต่อขึ้นไปอย่างนี้นะครับสามบล็อกนะ อู้ตก ไม่เป็นไร ที่มันแคบผมว่า ผมทำกว้างแล้วนะ แคบอีกนะครับทุกคน อ่า อ่าหลังจากเราได้ แบบนี้เราต้องมาต่ออีกใช่ไหมต่ออีก หนึ่ง อุ้ยตกไหมเนี่ย อืมเกือบตกครับทุกคน อ่า แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นให้เราวางกระจกนะครับ กระจก หนึ่งชั้นบนเลยนะ อ่า วางเลยนะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับ วางไปทั้งหมดสองชั้นนะครับทุกคน วางต่อกันอย่างเงี้ยสองชั้นนะครับ เหมือนกันทุกอันนะครับ อ่าผมต้องบอกก่อนนะเหมือนกันทุกอันนะ แบบนี้แบบนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมค่อยไปวางทุกอันเนาะหลังจากนั้นนะครับให้เรา วาง นี่เลย หน้าต่างนะครับผม แท็บดอนะครับบริเวณ นี้ อ่า นี้ แล้วก็กดเนี่ย เนี่ยกดเปิดอย่างนี้เลยนะครับอ่าเข้าใจนะฮะ ทำฝั่งนี้เหมือนกัน แท็บดอนะครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้วางกระจกแบบนี้ ปิดเกือบทุกด้านแล้วนะ อ่า ดังนั้นเราก็จะมาทำขั้นตอนด้านในก่อนนะครับนี่ตรงนี้นะหลังจากที่เราวาง เขาเรียกอะไรวาง หน้าต่างแล้วจากนั้นให้เราวางเป็นบล็อกใบไม้นะครับ ถามว่าบล็อกใบไม้หาได้จากไหนได้จากการเอานี่นะฮะ ได้จากการเอา ไปอัพนะครับเป็นเขาเรียกอะไรซิลทัสนะครับ แล้วก็ใช้ไปตีใบไม้เนาะมันก็จะได้เป็นก้อนใบเป็นบล็อกใบไม้แบบนี้มานะครับนี่ นี่ ประมาณนี้นะครับทุกคน อ่า ให้เราต่อแบบนี้เลยนะฮะ ต่อขึ้นไปแบบนี้อ่าสำหรับใบไม้ ฝั่งทางด้านแกะกับน้องวัวนะ ส่วนทางด้านน้องหมูนี่เดี๋ยวรอผมก่อนนะเดี๋ยวผมต้องคิดก่อนนะ <laughs> หลังจากนั้นให้วางน้ำอ้าวน้ำผมลืมโอ้โหเสียเวลาอีกไหมเนี่ย หลังจากนั้นให้เราวางน้ำบริเวณ เดี๋ยวนะผมคิดก่อน น่าจะต้องสองแถวนะครับอ่าสองแถวนะ ของน้องวัวสองแถวนะครับ ของน้องแกะสองแถวนะ สำหรับหญ้านะครับผมแบบนี้เลย โอ้แต่ผมขึ้นไม่ได้ผมทุบกระจกดีกว่าใบไม้มันหายากอ่ะทุกคน อ่าหลังจากนั้นให้เราวางน้ำบริเวณมุมนะครับผม มุมเลยนะครับ อ่าวางน้ำแบบนี้นะ หนึ่ง สอง อุ้ยอุ้ยผมจะไหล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 ทำไมขึ้นไม่ได้วะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไม่ได้ทุกคน อุ้ยตกโอ้โห ตกเข้าไป <laughs> เฮ้ยกินก่อน เนี่ยแบบนี้นะครับทุกคนนี่ เอาทำไมน้ำมันไม่ไหลอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวทำไมน้ำมันไม่ไหลอ่ะ ปกติน้ำมันต้องไหลสิ ทางนี้ ก็ แบบนี้ ไหลไหม อ่ะไหลแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห ปกติมันก็ไหลอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้แต่ทำไมผมเห็นเหมือนน้ำไม่ไหลนะทุกคน ผมใส่อันนี้ด้วยป่ะ shader ด้วยป่ะ อ่ะ มั่วกันไปครับ <laughs> อ่าหลังจากนั้นเราก็ปิดกระจกแบบนี้เลยนะ อ่า เอ ก็จะเสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนจะประมาณนี้นะ อ่าเสร็จแล้วนะครับผม อ่าเราก็มาทำของฝั่งทางนี้กันต่อ นะครับผม อ่ามาถึงของยากแล้วครับทุกคน อันนี้ผมเรียกว่าของยากเลยนะ <laughs> เพราะว่ายากจริงนะครับสำหรับนี้เพราะว่าผมไปนั่งทำมานานมากนะครับผม นั่งแก้แล้วแก้อีกนะตัวนี้ <laughs> อ่ะตกอีกแล้ว โอ้ อ่า ทุบ กระจกเรามีเยอะครับผม แต่ตอนนี้จะหมดตัวแล้วครับกระจกโอ้โห ต้องไปเอากระจกอีก อ่ะ หลังจากนี้ก็ เหมือนเดิมนะฮะวางหญ้า ไม่ได้หมูตกแน่นอนอย่างนี้ เอ่อเดี๋ยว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  อืมโอ้โหของหมูนี่ผมงงจริงครับโอเคเดี๋ยวผมกลับไปดู <laughs> อันเก่าของผมก่อนนะทุกคนของน้องหมูนี่งงจริงครับผมโอเคครับ อ่ะ กลับมาแล้วครับทุกคนเดี๋ยว ของน้องหมูเนี่ยเราต้องใส่ hopper เพิ่มอีกหนึ่งแถวนะครับนั่นก็คือแถวตรงนี้แถวตรงเพราะว่าเรามี dispenser สองตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยไปแก้นะ มาผมรู้แล้วนะครับจากนั้นให้เราวาง slab ตรงด้านนี้นะฮะ อ่า นี่นะครับจะเหลือช่องแค่นี้นะครับ วาง slab อีกชั้นหนึ่งครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็ให้วาง บล็อกหญ้าไปเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย ถ้าอยากให้สวยก็วางสแลบอีกครับ อ่า วางให้เต็มไปเลยนะ นี่นะครับสำหรับของน้องหมูนะ ช่องที่ลูกหมูจะตกไปมีแค่ช่องเดียวนะครับผม โอเค ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอากระจกก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะแก้ด้านล่างเลยนะ ว่าแล้วก็แก้เลยดีกว่ามา ด้านล่าง อ่ะ แก้เลยนะครับผม hopper ต้องไปเอา hopper มาอีก เดี๋ยว พอดีแหละ ไปเอากระจกด้วย โอเคครับผม แล้วกลับมาเจอกันครับ มากลับมาแล้วนะครับผม <laughs> งงสักนิดหนึ่งนะ อ่ะ ผมก็ได้ไปเอา hopper มาแล้วสองอันเนาะ งั้นเราก็ต่อ hopper แบบนี้เลย อ่ะ หลังจากนั้นก็อุดเหมือนเดิมครับ อุดเลยนะฮะ ต่ออุดเลยนะครับ คือของวัวกับแกะนี้เหมือนกันนะครับ แต่ของน้องหมูเนี่ย ที่ทำไม่เหมือนกันเพราะว่าหมูตัวเขา ความสูงเขาน่าจะประมาณแค่เหมือนบล็อกเดียวนะครับทุกคน แล้วคราวนี้เวลาหมูโตมาแล้วแบบ เขาเรียกอะไร พอหมูโตมาปั๊บ ถังลาวาที่เรากดที่ยิงถังลาวาเข้าไปเนี่ย มันจะไม่โดนนะครับผม อ่า นั่นแหละครับเป็นเหตุผลที่ว่า เราต้องใช้ สองอันนะครับสำหรับหมูนะ ส่วนน้องวัวเนี่ยผมรู้น้องวัวกับน้องแกะเนี่ยผมรู้สึกว่าแถวนี้เขาใช้แค่แถวเดียวนะ ใช้แถวเดียวนะครับผม อ่า แบบนี้เลย จากนั้นบล็อกหญ้าก็ ไหลลงไป ไหลลง ไม่ได้ไหลลงเนี่ยมันหายไปเลยนี่หว่า <laughs> อ่า โอเค เราก็มาเติมน้ำให้กับ ของน้องหมูกันนะ ก็เหมือนเดิมครับ วางตรง นี้ แล้วก็วางตรง นี้ โอเค โอเคแล้วนะครับตอนนี้ อ่า หลังจากนี้ให้เราพา น้องๆนะครับขึ้นมานะ ให้ใส่ตรงนี้ให้เยอะที่สุดนะครับ บริเวณนี้ เนี่ยให้เยอะที่สุดนะ ตรงนี้จะเป็นของเจ้าแกะ เจ้าวัว น้องหมูจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ให้ใส่ให้เต็มนะครับผม ใส่ได้จำนวนที่มีเลยนะครับนี่อย่างผมก็ขยายพันธุ์ไว้ประมาณนี้เลยนะ อ่า ใส่ไปเลยนะครับ โอเคครับ ครับก็ตอนนี้ผมก็ได้พาน้องๆนี่นะฮะ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะน้องหมูก็อยู่อย่างนี้นะ โอ้โห ดูดิครับนี่น้องแกะเนี่ยอันนี้ผมปิดเพราะว่าผมพาน้องหมู มาทางนี้นะครับผมก็ตัดทางแล้วก็สร้างทางขึ้นมานะ นี่นะครับ โอ้โห กว่าจะผ่านได้ด้วยความยากลำบากครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะทุบออกแล้วนะ อ่า หลังจากนั้นนะครับให้เราวาง รั้ว อ่ารั้ว รั้วบริเวณ เนี่ยระวังตกนะครับทุกคนผมนี่โคตรกลัวเลยนะ กลัวตกครับเนี่ยวางรั้วบริเวณด้านบนนะฮะวางงี้เลยนะ อ่าแค่นี้พอนะครับ หลังจากนั้นให้เราอย่างนี้นะต่อมาอย่างนี้ อ่า อีกอันนึงอ่าอันนี้เราทุบออกนะครับ อ่ะโอเค นี่แค่นี้นะครับผม ทำเหมือนกันทุกอันนะครับผม แบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้เราให้อาหารน้องๆนะครับผม ให้อาหารเลยนะ เนี่ยเดินให้ก็เดินระวังนะครับผม ระวังระวังนะเดี๋ยวตกนะครับผม ให้อาหารเนี่ย น้องๆจะได้ผสมพันธุ์กันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ ว่า เมื่อเราให้อาหารแล้วมีลูกตกมาหรือยังอ่าน้องวัวก็ตกมาแล้วนะน้องแกะตกมาแล้วน้องหมูตกมาแล้วนะครับนี่ หลังจากนี้เราก็รอให้น้องๆชุดนี้นะครับให้น้องๆโตนะ พอจากน้องโตปุ๊บ อ่าเดี๋ยวเราจะกดปุ่มนะแต่ตอนนี้ผมลืม ลืมเอา ถังลาวาเอาถังลาวามาด้วยเนี่ย <laughs> ลืมครับผมอ่ะขออภัยนะเอาใส่ถังลาวาไป หนึ่งอันนะครับอย่างละหนึ่งอันนะ อ่าตรงนี้นะครับใส่ใน dispenser นะครับผม อ่า ทางนี้ด้วย อ่าอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ อ่ะมาดูน้องวัวนะครับถ้าน้องวัวโตเรากดปุ่มปั๊บ นี่นะฮะ ก็จะโดนอย่างนี้นะครับผม พอเวลาน้องตกมานะครับลาวาก็จะโดนน้องนะ นี่อย่างนี้นะครับผม อ่าอย่างนี้นะ น้องแกะเหมือนกันนะ อ่า เหมือนกันนะครับผมนี่ ก็จะโดนเหมือนกันนะครับ น้องหมู นี่นะ โอ้ยลืมไปของน้องหมูต้องใส่สองถัง <laughs> อ้าวเดี๋ยวผมต้องกลับไปเอาถังลาวาก่อนนะครับทุกคนน้องหมูต้องใส่สองถังนะครับเพราะว่ามี dispenser สองตัวนะ ครับนี่นะครับผมก็ได้ เก็บเออเขาเรียกอะไรทำ หรือไอ้ที่ทางขึ้นออกหมดแล้วนะครับเราก็ได้ตกแต่งเนาะ ด้านบนผมล้อมรั้วไว้นะครับเพราะว่า เออผมจะได้กันตกเวลาเอาไปให้อาหารน้องๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำบันได ทำบันไดขึ้นไปนะครับนี่ทำบันไดขึ้นไปเนี่ยเนี่ยน่าจะตรงนี้แหละฉะนั้นทอสตรงนี้เอาออก อ่ะเอาออก เอาออกแล้วติดฝั่งนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำบันไดขึ้นไปนะครับนี่ทำบันไดขึ้นไป ไว้เอาไว้เวลา เราไปให้อาหารน้องนะครับมาดูด้านในนะฮะ ด้านในก็ไม่มีอะไรมากด้านบนก็ทำเป็นแบบนี่นะกระจกนะครับ ก็ต่อมานี่นะครับต่อมาให้มันเต็มเนาะ นี่หลังจากนี้นี่นะครับนี่น้องๆก็จะตกลงมาแบบนี้นะก็รอน้องโตนะครับแล้วก็กดเนาะ ส่วน dispenser ตัวนี้ผมก็ได้ไปตักลาวามาใส่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวลองกดดูนะครับ อ่านี่นะฮะ ออกครบสองตัวนะครับ เมื่อเวลาน้องหมูโตเนี่ยถ้าใช้ slab เนี่ยนะครับน้องหมูเวลาน้องหมูโตเนี่ยเราจะ ลาวาก็จะโดนน้องพอดีนะครับแต่ถ้าเราใส่เป็นปุ่มแบบเนี้ย พอเรากดปุ๊บลาวาไม่โดนนะครับถึงน้องโตก็ไม่โดนน้องนะครับเพราะว่าความสูงของน้องเท่ากับหนึ่งบล็อกนะครับ ไม่โดนนะไม่โดนลาวานะครับ อ่าอย่างนี้ก็ อ่าอย่างเจ้าแกะก็ไม่น่ามีปัญหานะฮะ อ่าน้องวัว น้องวัวก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผม นี่ก็ จะประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วนด้านบนก็ปกติครับก็ทำเป็นแบบที่ผมทำนะ แค่ผมเพิ่มบล็อกกระจกต่อมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับเพราะว่าผมจะใส่เป็นรั้วเนาะกันตกนะครับผมแล้วก็ด้านบนก็ติดไฟให้เรียบร้อยนะครับกัน monster เกิดนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ เป็นการทำเขาเรียกอะไรเหมือน เอ่อ ฟาร์มพวกฟาร์มหมูฟาร์มวัว ฟาร์มแกะอัตโนมัตินั่นแหละนะครับผมอ่า แต่ก็วิธีการทำก็คือเราต้องฆ่าน้องนั่นเองนะครับ เออก็จะทำประมาณนี้นะครับทำแบบที่เดียวแบบจบเลยนะครับผมทำแบบที่เดียวจบเลยเนาะขี้เกียจทำหลายที่แล้วนะครับ คือทำแบบที่เดียวที่เดียวครบวงจรเลยนะ อ่าอย่างน้องวัวก็จะได้เนื้อกับหนังนะครับน้องแกะก็จะได้เนื้อกับขนนะถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูส่วนน้องหมู น้องหมูนี่ drop อะไร drop drop แค่เนื้ออย่างเดียวปะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับโอเคถ้าใครชื่นชอบก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ N.Chrabu Channel นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ใครมีข้อเสนอแนะหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ